สวัสดีค่ะพบกับ channel นาเจอร์วิช็อปนะคะ วันนี้นะคะนาน่าจะมาเก็บพัสดุกันค่ะ นี่นะคะนาน่าแกะออกมาแล้วนะ นี่เลยดูกันเลยค่ะ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกกับสุดยอดกิจกรรมแห่งความตื่นเต้น
ทรุมนี่เลยนะคะชิ้นแรกเป็นคัพเค้กคิตตี้ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
กับนักแข่งมืออาชีพและสตันท์แมนระดับโลกเพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตและสถานะที่เหนือชั้น
ก็มีลายเส้นตรงนี้นะคะแต่ตำหนินะคะเพราะว่า สั่งของตำหนิไปนะก็นะคะ
ของ Corolla Altis
น่ารักมากเลยนะคะนาน่าชอบมากๆด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันหน้าตาน่ารักดีอะ
โดยนำมาสโตะคาวานาตะและมานามิโคบายาชิ นักแข่งรถจากญี่ปุ่น
เนี่ยนะคะ
และโอ๊กเล่เลแมน สตันท์แมนมากความสามารถจากฮอลลีวูดตัวแทนพอลวอลเกอร์ในภาพยนตร์แอคชั่น
แข็งนี้แต่ว่าน่ารักมากๆเลยนะ โอเคกลิ่นหอมมาก
Fast and Furious มาแสดงโชว์ในชุด GoPro Challenge Performance Show ให้เห็นถึงศักยภาพในการขับขี่รถยนต์ Corolla Altis
มีปอเช่สีชมพูนะคะมีปลั๊กกี้สีดำ ค่ะ นี่เป็นบักกี้นะคะเริ่มแรไหม เริ่มแรนะ เพราะว่าคัพเค้กคิตตี้เราเห็นนานแล้วนะคะ
ในรูปแบบต่างๆ
สั่งมาเพราะว่ามันเริ่มเริ่มแรนะเนี่ย
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมได้ระหว่างวันที่
แท็ก I love Kitty don't eat it don't eat it นะคะ
ยี่สิบสามถึง ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ที่ลานบุญทะเลสาบเมืองทองธานี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและร่วมสนุกกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ซาริโอ ด้านด้านแท็กด้านหน้านะคะ แล้วก็แท็กด้านหลัง คือคนที่สั่งให้เรานะคะ ก็คือพ่อเรานั่นเองนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
นี่นะคะพ่อสั่งให้
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะลองไปตั้งใจเรียนแท้ นี่นะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มีโบว์ด้านหลังนะ โอเค น่ารักจริงๆ ถ้ามันแบบส่งมาไม่มีแค่โบว์มันก็ไม่สวยเนาะแต่มีคิตตี้ด้วยเลยน่ารักจริงๆตกลงมันหันไปไหนโอเคนะ น่ารักมาก แล้วก็นี่ค่ะแพ็กเกจนะคะ ต่อไปเป็นของแถมนะคะ มีของแถมด้วย เยอะมากๆเลย เป็นกระดาษน้องคิตตี้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ ด้านหลังนะคะ ก็นี่เลยมิกกี้เมาส์นะคะ ก็มีคุมะนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ หมดแล้วค่ะ น่าชอบของเคคิตตี้อย่างนั้นนะ
ลุยกองถ่ายนะครับ ซึ่งเราจะไป
โอเคค่ะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ
เรื่องระเริงไฟ
ชอบมากแต่ว่าอะไรเป็นรองจ้ะ ไม่สื่อสารเพราะว่ามันด้านใต้ตูดนะคะมองไม่เห็นแต่ว่าด้านโอเค ก็ยังมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยแต่ว่าถ้านาน่าเปิดนาน่าก็คงจะเปิดราคาถูกอะเนาะ
ทำไมต้องเหมือนเหมือนกัน อย่าใช้เวลากับการ
น่ารักดีอะ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวนี่นะคะ จะเป็นราชสีทองเอ้ยชมพูก็บักกี้ อันนี้สามารถเสียบโทรศัพท์ได้นะคะ เพราะว่านาน่าเสียบได้อยู่นะ ลองเสียบกัน น่าเสียบแล้วนะคะ แต่ว่ามันมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นกล้องเดียวกันนะคะ กล้องที่น่าเสียบนี่เลย น่าเสียบอยู่ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะคะ ตอนเสียบนะคะ ลองกล้องอื่นเนาะ
คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
ได้ลองได้เลยสักครู่นะเดี๋ยวให้โอเคได้แล้วนะคะเรามีโทรศัพท์โทรมานะคะ มันไม่น่าจะเสียบอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วมันน่าจะเสียบตรงอื่นมากกว่าน่าจะเสียบข้างบนเนาะแต่ว่า ไม่มีที่เสียบจ้ะ เพราะโทรศัพท์แบบไอ้นั้นไม่ได้แบบ น่ารักดีอ่ะฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนี่เนาะ กลิ่นหอมมาก นี่ค่ะ
โปรตีนครีมคลาสสิกวานิลา
ชอบอ่ะแล้วก็นี่เลยกระดาษโน้ตคือของแถมนะ
ลดน้ำตาลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมจิไฮโปรตีน
โอเคนะคะ
จินตนาการถึงการแปรงฟันที่สะอาดลึกด้วยสัมผัสนุ่มเหมือนดอกอากาศ
ไม่ได้ขายนะเก็บพัสดุ นี่นะคะ เป็นซองพัสดุของเรา
แตกต่างเพราะหนึ่งของแปรงมีสองปลายหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งมิลลิเมตรซอกศรทำความสะอาดลึกถึงสามทิศทาง
นี่นะคะ ชื่อเราเด็กหญิงรัชยาคโนไทยนะคะ ก็เขาส่งถึงจะ
ใหม่คอลเกต New Soft Dry Chip ช่วยลดแรงกดที่เหงือกสะอาดลึกถึง
นี่นะคะ ชื่อชื่อว่า ณัฐฐาอะไรสักอย่างนะคะมั้ง
เร็วทุกจุดหมาย
โอเค ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ไม่ให้ดูเลยนะ อี เอ็ม เอส นะ ส่งแบบ แบบด่วนเลยอะ
ให้ชีวิตทำได้มากกว่า
นะคะ
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทำลูกเจ็บหรอก
โอเค เดี๋ยวเก็บ ใส่แพ็กเกจก่อน
จันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
นี่นะคะเป็นแพ็กเกจ
พบกับชาติ ประหยัดใช้เกินไทยเนี่ยบอกกับผมว่ายังมีพระเอกเพิ่มอีกคน
พี่ท็อปจะแบบว่าสู้คนอื่นไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอเขาถอดเสื้อปั๊บ
โอ้โหล่ำบึ้ก
แต่มันไม่แข็งนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน้านะคะ บ๊ายบาย